เมื่อ part ที่แล้วลุงพีได้สร้าง ผมได้สร้างอะไรไปนะ
ให้ตายสิขี้เรือแบบนี้ ขอโทษได้ไหมล่ะก็ฉันทำหลายอย่างนี่หว่าโอ้ลืมไป
แล้วแกดูตัวละครสิว่ามีเยอะแยะมากแค่ไหนนะ และครั้งนี้เป็นตัวละครทริกกี้หรือว่าในเกมลุงพีชื่อว่าคลาวนั่นเอง Let's roll สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะใน Lee's World มาเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้เกมอัปเดตถึงเวอร์ชัน 0.6 แล้วแล้วก็มีโค้ดให้ใส่
พิมพ์กดตรงนี้
แล้วพิมพ์ไป
Clown
อ้าวผมใช้ไปแล้ว
หรืออัปเดต 06 คุณก็จะได้ค่าเงินเพชรอันนี้
ว้าวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เปล่าอันนี้ผมเสกมาเพื่อทดสอบเฉย
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูความสามารถของเจ้า Clown ตัวนี้กันเถอะ เริ่มด้วยที่ skill Q ของเรา เจ้า Clown นี้จะเสก stop sign เพื่อมาฟาดฟันศัตรู
จบ skill แรก
skill ที่ 2 Bomb Enrage Clown ของเรานั้นจะระเบิดความโกรธของเขาออกมา
จบ skill ที่ 2
skill ที่ 3 skill สุดท้ายน้อง Clown ของเรานั้นจะ summon เครสออกมาล่วงโลนใส่ศัตรู
ยะ ปุ้มปุ้มปุ้มเฮ้ยไม่โดนเลยบ้าเอ้ย ยะ จ้ะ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 
และนี่คือ skill ของน้อง Clown และแน่นอนน้อง Clown นี้มี combo ลับอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าเรากดตัว R แล้วมีเครสใส่ศัตรูเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดตัว Q เราจะทำการดูดเลือดของศัตรู ไม่อยากจะเชื่อโปรเจกต์นี้ทำขึ้นมาเพื่อฝึกสคริปต์ยิ่งตัวละครเยอะมากเท่าไหร่ความโหดยิ่งทวีคูณมาก
เท่านั้น
เรียกได้ว่าอดหลับอดนอนกันเลยทีเดียว
ใช่
ที่ผมไม่เปิดกล้องเพราะว่าเหตุนี้ยังไงล่ะ
ขอบตาลุงพีดำแล้ว ใช่
ซึ่งในอัปเดต 0.6 นี้ลุงพีได้เพิ่มระบบคลาสอัปเดตเข้ามา ซึ่งให้คุณผู้ชมได้เลือกเล่นว่าคุณผู้ชมจะเลือกคลาสอะไรระหว่าง Fighter Miner และ Healer แต่ละคลาสนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไป คุณผู้ชมก็ต้องไปผจญภัยกันเอาเองนะครับ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายใหม่นะ เพราะว่าแต่ละคลาสนั้นมีความสามารถหรือว่า passive skill เพิ่มเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นสร้าง minecart ขึ้นมาทำ damage หรือจะเป็นน้อง sentry น่ารักของเรา
น่ารักตะมงตะมิง
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราไป break down กับตัวละครน้อง Clown ของลุงพีกันดีกว่าไป Break down
วันนี้เราจะมา break down ในส่วนของ skill แค่ skill เดียวนั่นคือ skill ฟันต่อเนื่อง ซึ่งองค์ประกอบของ skill นี้ประกอบไปด้วยการโหลดแอนิเมชันผ่าน Humanoid และมีการใช้อีเวนต์ของ Animation นั่นก็คือ Get Marker Reach Signal สาเหตุที่ผม break down skill นี้ skill เดียวเพราะว่าเราจะได้ใช้เวลากับเจ้านี่ให้มากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลย
ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมสร้าง rig ของคุณผู้ชมขึ้นมาก่อน เพื่อทำการทำแอนิเมชันคนไหนที่สะดวกผ่าน Moon Animator ก็ทำใน Moon Animator คนไหนที่สะดวกผ่าน Animation Editor ก็สามารถทำได้ใน Animation Editor สมมติว่านี่คือ Animation ของผม ผมทำเสร็จแล้ว
แค่นี้
เออเป็นตัวอย่างเว้ย
เพื่อนำไปต่อยอดกับการใช้อีเวนต์ของ Animation นั้น เราจึงจำเป็นต้องใช้ Animation Event ขอย้ำว่าในนี้ผมทำใน Animation Editor ของ Roblox นะครับ เรากดคลิกขวาใน Timeline เสร็จแล้วให้เรากดคำว่า Add Animation Event คุณจะเห็นได้ว่าจะมีหน้าต่างโผล่มา ให้เรากดไปที่ Add Event เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อ Event ของเราไป ผมจะใส่คำว่า slash คุณจะเห็นได้ว่าไทม์ไลน์ของลุงพีนี้ได้ใส่ event slash ไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ export ได้เลย หากเรามาทดสอบถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้อีเวนต์นี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้พลังของเราไปนั้น คุณก็จะเห็นได้ว่า skill ของเรานั้นไปก่อนแอนิเมชันของเรา เพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้จะช่วยให้เราปล่อย skill ตามตรงแอนิเมชันที่เราสร้างขึ้นมานั่นเอง หลังจากที่เราสร้างตัวแปรในการโหลดแอนิเมชันและใส่คำสั่ง play เข้าไป เพื่อให้ skill ของเราปล่อยไปตามจังหวะที่เราได้ใส่อีเวนต์ไปนั้น เราจึงต้องใช้ colon get marker read signal และตามด้วย event name ของเราที่เราได้ใส่เข้าไป หลังจากนั้นเราก็ใส่ colon connect function ผมก็จะย้าย skill ของผมใส่เข้าไปในฟังก์ชันนี้ เสร็จแล้วก็ลองไป test ดูอีกรอบ
เฮ้ยอะ
เห็นไหมครับว่าตอนนี้การปล่อย skill ของเราตรงตามกับแอนิเมชันของเราแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าน้องคาวของเรานั้นก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน และที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่าจะ create skill ออกมาในรูปแบบไหน และถือว่าภารกิจของเราในวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ครั้งหน้าจะเป็นตัวละครอะไรนั้นเราจะมา break down ในเรื่องอะไรโปรดติดตามได้ใน Lee's World ของลุงพีด้วยนะครับส่วนเกมนี้อย่างที่ทราบกันดีครับลุงพีทำขึ้นมาเพื่อฝึกสคริปต์คนจะเล่นเยอะเล่นน้อยไม่สำคัญขอแค่ว่าลุงพีได้ฝึก
อดหลับอดนอนพระเจ้าช่วย
ใครจะแวะมาทดสอบความเกลือก็มาเกลือกันได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีเขาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาเล่นแล้วขึ้นอะไรแบบนี้นะหมายความว่า pickaxe ของคุณพัง ซึ่งมาซ่อมตรงนี้นั่นเองนะครับ และแน่นอนถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Lee's World